10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
การล้างมือ เป็นสิ่งที่ ช่วยทำให้ไฮยีนของเราเนี่ยดีอย่างน้อยที่สุด ป้องกันตัวเองนะครับเพราะว่ามือเราเนี่ยใช้ในการหยิบอาหารจับนู่นจับนี่เข้าไปในร่างกายเราตลอดเวลาเพราะฉะนั้นในฐานะภาพที่เราอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยนะครับเชื้อโรคต่างๆการแปดเปื้อนต่างๆมีจำนวนเยอะ นะเพราะฉะนั้นโอกาสที่สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเข้าไปในร่างกายเราเองหรือ ไปสัมผัส ครอสจาก ผู้หนึ่งไปอีกผู้หนึ่งเพราะเราเนี่ยต้องสัมผัสกับ ผู้ป่วยจำนวนเยอะ ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะป้องกันไม่ให้มีการติดเชื้อข้ามจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่ง ต้นสายปลายเหตุของการติดเชื้อในโรงพยาบาลที่มีอัตราตายสูง เกิดจากการที่ ดูแลทำความสะอาดมือในขณะที่เราสัมผัส ผู้ป่วยในแต่ละคนเนี่ยไม่ดีพอเพราะฉะนั้นโอกาสในสิ่งเหล่านี้เนี่ยป้องกันได้ด้วยการล้างมือ
มาเรามาล้างมือกันหน่อยอย่าปล่อยเชื้อโรคให้มันแพร่พันธุ์ มาเรามา ล้างมือล้างมือมีขั้นตอนการล้าง7 ข้อด้วยกัน ใช้ฝ่ามือถู ใช้ฝ่ามือถูมือเข้าด้วยกัน ฝ่ามือถูหลังมือ ใช้ฝ่ามือถูหลังมือกัน ใช้ฝ่ามือถูนิ้ว ใช้หลังนิ้วถูฝ่ามือ ชูนิ้วหัวแม่มือด้วยฝ่ามือ ใช้ปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ สุดท้ายต้องไม่ลืมถูรอบๆข้อมือถู ถู มาเรามาล้างมือกันหน่อยอย่าปล่อยเชื้อโรคให้มันแพร่พันธุ์ มามาเรามา ล้างมือล้างมือ มีขั้นตอนการล้าง7 ข้อด้วยกัน ใช้ฝ่ามือถู ใช้ฝ่ามือถูมือเข้าด้วยกัน ฝ่ามือถูหลังมือ ใช้ฝ่ามือถูหลังมือกัน ใช้ฝ่ามือถูนิ้ว ใช้หลังนิ้วถูฝ่ามือ ชูนิ้วหัวแม่มือด้วยฝ่ามือ ใช้ปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ สุดท้ายต้องไม่ลืมถูรอบๆข้อมือ ถู ถู มาเรามาล้างมือกันหน่อยอย่าปล่อยเชื้อโรคให้มันแพร่พันธุ์ มามาเรามา ล้างมือล้างมือ มีขั้นตอนการล้าง7 ข้อด้วยกันเชื้อโรคที่มันติดมือมา นำพาโรคร้ายมาได้ ทั้งพยาธิและแบคทีเรีย อันตรายอันตรายใหญ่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 มาล้างมือมาล้างมือมาล้างมือกันพวกเราล้างมือมาล้างมือมาล้างมือมาล้างมือกันพวกเราล้างมือมาล้างมือมาล้างมือมาล้างมือกันพวกเราล้างมือมาล้างมือมาล้างมือมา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 เรามาล้างมือกันหน่อยอย่าปล่อยเชื้อโรคให้มันแพร่พันธุ์ มามาเรามา ล้างมือล้างมือ มาล้างมือกันนะ มาเรามาล้างมือกันหน่อยอย่าปล่อยเชื้อโรคให้มันแพร่พันธุ์ มามาเรามา ล้างมือล้างมือ ล้างมือให้สะอาดชื่นใจ
เพื่อสุขภาพของทุกท่านโปรดช่วยกันล้างมือบ่อยๆนะครับ
ล้างมือฮีทน้องพี่ขอร้องนะน้องเฮอ